ปีหกสองนี่เป็นการพลิกขั้วสลับข้างที่ยังไม่ชัดเจนและรุนแรงมากเพราะเป็นการพลิกขั้วสลับข้างของพรรคเล็กๆจนถึงพรรคระดับปานกลางหนึ่งในนั้นก็มีประชาธิปัตย์หนึ่งในนั้นก็จะมีภูมิใจไทยโดยเฉพาะตอนนั้นคุณหนูอนุทินพูดไม่ต้องการสวสองร้อยห้าสิบคนไม่ต้องการรัฐบาลที่ไม่ได้มาจากเราไม่ต้องการลุงเสียด้วยซ้ำนะตอนนั้นน่ะแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์โดยเฉพาะภูมิใจไทยโดยเฉพาะคุณอนุทินวิพากษ์วิจารณ์สวสองร้อยห้าสิบคนสวที่มาจากการเขียนกฎหมายรัฐธรรมนูญปีหกสิบที่เอื้อให้กับผู้อำนาจเก่ายังจำกันได้ไหม ส่วนพรรคประชาธิปัตย์ก็บอกว่าประชาธิปไตยวิปริตเขาไม่เอาคำพูดนี้ก็เกิดจากคำพูดของจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์อดีตหัวหน้าพรรคต้องใช้คำว่าอดีตหัวหน้าพรรคนะ ก็ไม่เอาแต่สุดท้ายพอหลังเลือกตั้งนะครับปรากฏว่าปีหกสองหลังเลือกตั้งก็กลับพลิกขั้วสลับข้าง ก็ทำให้เพื่อไทยที่ได้ที่ที่นั่งเป็นอันดับหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดได้หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดที่นั่ง ก็กลับกลายเป็นพรรคที่ไม่ได้จัดตั้งรัฐบาลเพราะโดน พรรคขนาดกลางไม่ต้องเอ่ยชื่อแล้วนะ กับพรรคขนาดเล็กตระบัดสัตย์ประชาชน พลิกขั้วสลับข้างกลืนน้ำลายตัวเองตอนหาเสียงพูดอีกอย่างหลังหาเสียงพูดอีกอย่างวันนี้เอามาพูดตอกย้ำไงว่าเหตุการณ์ปีหกหกไม่ต่างอะไรกับปีหกสองเพราะมันกลืนน้ำลายตัวเองกันเยอะมากเผอิญตอนกลืนน้ำลายปีหกสองพอกลืนเสร็จปุ๊บมันได้ดิบได้ดีกันไงคุณเข้าใจใช่ไหม พอหลังเข้ามาเป็นครม.ประยุทธ์สองตอบโจทย์ความเดือดร้อนประชาชนไม่ได้เลยอะแก้ไขปัญหาก็ไม่ได้ข้าวยากหมากแพงน้ำมันก็แพงไฟฟ้าก็แพงนะครับเจ้านายทุนพลังงานก็รวยเอารวยเอากลายเป็นเศรษฐีอันดับหนึ่งของประเทศโอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะฮะมาพร้อมกับโควิดปีหนึ่งเก้าคุณยังจำกันได้ไหมโอ้โหเรื่องวัคซงวัคซีนด่ากันชิบหายวายป่วงหมดเรื่องเงินกู้กู้แล้วกู้อีกกู้กันไม่บรรยะบรรยัง เป็นหนี้สาธารณะขึ้นมาโอ้โหปัญหามากมายก่ายกองก็แน่นอนครม.ชุดนั้นลุงตู่สองก็โทษโควิดเต็มเต็มอ่ะพูดกันง่ายๆ โทษโควิดกัน ตายกันเป็นเบือละตายกลางถนนน่ะตายข้างถนนน่ะเป็นโควิดไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ยังจำภาพนั้นกันได้ไหม แล้วบอกว่าวันนี้จะทำไงมันโดนกันทั่วโลก แต่หลังจากโควิดซาก็บอกว่าเนี่ยวัคซีนก็เป็น ผลงานของสาสาธารณสุขคุณหนูอนุทิน ผลงานต่างๆก็เป็นของสาธารณสุขหนูอนุทิน ผลงานของรัฐบาลเยอะแยะมากมายเลยพอ นะครับ ตั้งรัฐบาลได้มาสองปีสามปีผลงานเยอะแยะมากมายเลยพูดกันเองนะแต่ไม่เห็นเลยว่าผลงานมันคืออะไร นี่เห็นไหมนี่ขนาดไม่ไม่เป็นรูปธรรมจับต้องก็ไม่ได้แล้วปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยทรุดนะครับข้าวยากหมากแพงค่าไฟก็แพงค่าน้ำก็แพงค่าแก๊สก็แพงผักก็แพงไข่ก็แพงปลากระป๋องยังแพง มาม่ายังขึ้น แล้วถามว่าวันนี้ทุกอย่างขึ้นแล้วประชาชนเนี่ยค่าครองชีพนะครับเท่าเดิมแถมยังตกงานกันอีก นี่คือเหตุ การปีหกสอง หกสามและหกสี่ไอ้ที่พูดให้ฟังเนี่ยนะครับ ไอ้ที่พูดให้ฟังเนี่ยก็คือการพลิกขั้วสลับข้างตอนนั้นที่มันเกิดขึ้น กลืนน้ำลายตัวเองกันเป็นแถวพอปีหกหกครับวันนี้มีคนจับจ้องอีกพรรคอันดับหนึ่งก็คือ ก้าวไกล แน่นอนว่าก้าวไกลจะกลืนน้ำลายตัวเองไหม หาเสียงไว้เนี่ยไม่เอาลุงใช่ไหม ไม่เอาลุงจริงๆใช่ไหมสุดท้ายก้าวไกลก็ไม่เอาลุงจริงๆก้าวไกลก็ไม่เอาลุงหลังวันที่สิบสี่พฤษภานะครับผ่านมา สองสาม เดือนเนี่ยก็ไม่เอาลุงชัดเจนก็ตอนนี้ก็คือยังไม่เอาแต่กลับกลาย นะครับพันธมิตร พรรคอันดับสองก็คือเพื่อไทย โดนตั้งข้อสังเกตโดนจับตามองจากประชาชนว่า ถ้าก้าวไกลไม่เอาลุงแล้วเนี่ย แน่นอนเพื่อไทยจะเอาไหม เพราะก่อนการเลือกตั้งก็บอกว่าไม่เอาลุงเหมือนกัน นะครับไม่เอาลุงเหมือนกันเขาบอกเขาไม่เอาลุง เออ สามคนเลย มีคุณหมอชลน่าน อุ๊งอิ๊งเศรษฐาไม่เอาลุงทั้งสามคนเลย ตอนนี้เนี่ยนะครับ พอพรรคก้าวไกลจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ เพราะ คุณพิธา โดนรุม ตีน นะครับโดนรุมตีนมารอบทิศทาง ทั้งเรื่องส่วนตัวทั้งเรื่องการเมือง นะครับ รุมถึงตั้งแต่วันที่สิบสี่ หลังวันที่รู้ว่าก้าวไกลได้เป็นพรรคอันดับหนึ่งในการจัดตั้งรัฐบาลและมีแคนดิเดตนายกเพียงคนเดียวก็คือ คุณพิธา เออ นะครับ โดนรุมถึงกันละพูดกันง่ายๆเล่นงานกันทั้งคดีโนอะไรนะหุ้นไอทีวี ไม่เป็นคดีก็ทำให้เป็นคดี นะครับเอาไม่อยู่ก็ไปถึง การเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีในสภาโดยมีประธานสภา ชื่อท่านวันนอร์ ตีว่าเป็นญัตติหรือไม่ญัตติ แล้วถ้าเป็นญัตติก็เสนอชื่อนายกซ้ำไม่ได้จนเป็นปัญหาจนถึงปัจจุบัน โดนรุมกระทึงกันจนเป็นปัญหาเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี้ย นะแล้วส่งศาลรัฐธรรมนูญให้ นะครับ วินิจฉัยจะรับหรือไม่รับ นะครับให้วินิจฉัยว่าไอ้นี้ การทำงานของประธานสภานี่ชอบไหม นะการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีถือว่าเป็นญัตติไหมอะไรประมาณนี้ก็ยังถกกันอยู่เลย ประเด็นคือไม่ได้กลืนน้ำลายอ่ะ สำหรับก้าวไกลอ่ะ แต่พอก้าวไกลส่งไม้ต่อให้เพื่อไทยเท่านั้นแหละ สังคมก็พุ่งเป้าจับตาไปที่เพื่อไทย ว่าตกลงเพื่อไทยจะเอาลุงไหม แล้วผมถามว่าการจับจ้องไปที่พรรคอันดับหนึ่งเนี่ยประชาชนผิดไหม เพราะประชาชนตั้งความหวังไว้ นะครับกับพรรคที่จะจัดตั้งรัฐบาลว่าต้องการให้ได้รัฐบาลอย่างที่ประชาชนเลือกไป ตอนแรกเนี่ยเป็นพรรคก้าวไกลประชาชนก็จับจ้องไปที่พรรคก้าวไกลว่าจะจับมือกับลุงไหม จะเอาพรรคลุงไหม แม้กระทั่งตอนนั้นคุณอย่าลืมที่พรรคก้าวไกลนะครับไปติดต่อกับชาติพัฒนากล้ายังโดนประชาชนทัวร์ลงกันไม่ได้หยุด ไม่ใช่เฉพาะเพื่อไทยนะครับ ที่โดนทัวร์ลง ก้าวไกลก็โดนทัวร์ลงชาติพัฒนากล้าจนต้องปฏิเสธชาติพัฒนากล้าออกไป ตอนนั้นชาติพัฒนากล้าตอบรับก้าวไกลเต็มๆนะครับ ว่าจะร่วมรัฐบาลโดยเฉพาะคุณสุวัจน์ลิปตพัลลภต้องการร่วมรัฐบาลกับพิธา แต่พอตอนนี้พอเป็นเพื่อไทย นะครับ สุวัจน์ลิปตพัลลภบอกว่า ร่วมกับเพื่อไทยได้ แต่ถ้ามีก้าวไกล ที่มีหนึ่งหนึ่งสองชาติพัฒนากล้าขอบายเอาแล้วตอนนั้นคุณตอบรับก้าวไกลทำไม พอมาตอนนี้เพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลคุณก็บอกว่าไม่เอาก้าวไกลเพราะเล่นหนึ่งหนึ่งสองคืองงมากสำหรับพรรคนี้เดี๋ยวเอาเอาหยุดไว้ก่อนสำหรับพรรคนี้ นะมันกำลังไปอยู่นะครับเรื่องมันกำลังเล่าอยู่ เสร็จปุ๊บประชาชนจับจ้องในพรรคที่ โดนส่งไม้ต่อก็เพื่อไทยว่าจะเอาลุงไหม จะเอาไม่เอา จะทรยศเสียงประชาชนหรือเปล่าเขาก็จับจ้องไม่ผิดเลยนะครับ ไม่ผิดเลยที่ประชาชนจะจับจ้องพรรคที่เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลและคอยท้วงติงว่าเฮ้ยอันนี้อย่าทำนะอันนี้ไม่เอานะไปจับมือกับสองลุงไม่เอานะเพราะพูดก่อนเลือกตั้งว่าคุณไม่เอาลุงแต่ครั้งนี้คุณมาเอาลุงคุณอย่าทำอย่างนั้นนะเพราะจะเป็นการทรยศเสียงประชาชน ชัดเจนไหม ตอนนี้ไม่รู้แหละเขาบอกว่าเขาไม่ได้คุยหลังม่านหลังฉากหรือดิวมาก่อนหน้านี้กับภูมิใจไทยก็ไม่ได้ดิวกับอะไรนะประชารัฐก็ไม่ได้ดิว นะไม่ได้ดิวมาก่อนหน้านี้ นะแล้วก็ไม่ได้ดิวกับรวมไทยสร้างชาติไม่เคยคุยกันเลยเรื่องจัดตั้งรัฐบาลเพื่อไทยไม่เคยคุยไม่เคยคุย นะครับไม่เคยคุย แต่ปรากฏว่ายังไงรู้ไหมฮะ ทุกพรรคก็อย่างที่รู้ว่า ในพรรคฝั่งอนุรักษ์นิยมขั้วอำนาจเก่าก็พูดกันเป็นเสียงเดียวเหมือนอัดมาจากนะครับบริษัทเดียวกันเลยว่าถ้ามีก้าวไกลก็จะไม่โหวตยกมือให้นายกที่มาจากเพื่อไทย ไม่เคยคุยเลยประสานเสียงเป็นเสียงเดียวกัน เพื่อโดดเดี่ยวก้าวไกล คือประเด็นคือวันนี้เนี่ยแม้กระทั่งเดินหรือทอดสะพาน นะครับให้อนุรักษ์อนุรักษ์นิยมเข้ามาเนี่ยสำหรับเพื่อไทยก็ผิดแล้ว เอาง่ายๆแค่คุณคิดไปคุยเนี่ย มันก็ผิดเจตนารมณ์ของแปดพรรคร่วมรัฐบาลแล้ว นะครับ แค่เข้าไปคุยเนี่ย นะครับ รู้ทั้งรู้ว่าน้องเนี่ยเขาไม่เอาสองลุง และตัวคุณเองก็พูดว่าไม่เอาสองลุงก่อนการเลือกตั้งพอหลังเลือกตั้ง คุณบอกว่าวันนี้ เรียกเข้ามาเพื่อหาทางออกประเทศไทย ก็คุณบอกคุณไม่เอาลุงแล้วคุณจะเรียกมาทำไม ออกเทียบเชิญมาทำไม นะครับออกเทียบเชิญมาเพื่ออะไร คุณทอดสะพานมาเพื่อยืมปากฝั่งอนุรักษ์นิยมเนี่ย มาด่าก้าวไกล มาบอกกันว่าถ้ามีก้าวไกลนี่ไม่เอาคุณไม่กล้าพูดเองเหรอนี่ประชาชนเขาจับจ้องอย่างนี้แกะเหตุการณ์กันแบบช้าๆเลย จะได้ไม่เข้าใจผิดเพราะวันนี้ มีคนบางคนในพรรค นะครับเพื่อไทยก็บอกว่าก้าวไกลเป็นภาระซะแล้ว <laughs> ก้าวไกลคือปัญหาซะแล้ว ซึ่งผมกำลังจะบอกว่าไม่ใช่ ไอ้คนที่มันมีปัญหาเนี่ยคือคุณ ต้องดูว่าใครตระบัดสัตย์ คุณเข้าใจคำว่าสัตว์ไหม สัตว์อะ ต้องดูว่าคนตระบัดสัตว์เนี่ยถือว่าเป็นคนดีหรือเปล่า ถ้าวันนี้คุณยืนยันว่าคนที่ตระบัดสัตย์กับประชาชนเป็นคนดีเนี่ยสมัยหน้าสูญพันธุ์นะ ไอ้ที่คุณพูดไปเนี่ยมันคือลมปากนะเว้ย มันศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่ลมตด มันต้องยึดโยงได้ <laughs> ต้องยึดโยงได้สิครับนะ ต้องยึดโยงได้สินะ ทีนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยวันนี้เนี่ยยืมปากของประชารัฐพูดแล้ว ยืมปากของรวมไทยสร้างชาติถีบก้าวไกลแล้วแต่ก้าวไกลก็ยังไม่ไป ยืมปากภูมิใจไทยก็บอกว่าเอ้ยวิธีการทำงานไม่ได้อะหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยก็ไม่ไป ยืมปากสวพูดบอกว่าไม่ได้มีดีลกันข้างหลังก้าวไกลก็ไม่ไปมันทำยังไงก้าวไกลมันก็ไม่ไปอ่ะทำไงอ่ะก้าวไกลไม่ไปทำไงดีอ่ะ ไม่ไปเลยอ่ะ พอไม่ไปเนี่ย คุณคิดว่าพรรคไหนเครียด เพื่อไทยเครียดเลยครับ เครียดไม่ได้เครียดกับหาเสียงมาแบบว่า มาเติมเต็มสามร้อยเจ็ดสิบหกไม่ได้นะคุณ วันนี้เพื่อไทยเครียด เพราะต้องกลืนน้ำลายตัวเองหรือไม่ หรือเครียดเพราะจะพูดกับน้องมันยังไงว่ามึงช่วยออกไปให้พ้นๆกูหน่อยได้ไหม เพราะกูจะกลืนน้ำลายไม่สะดวก เออ นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับพอกลืนน้ำลายไม่สะดวก ยืมปากพรรค พรรคอื่นมา พูดแล้วเนี่ย ไล่ยังไงก็ไม่ไปเนี่ยปัญหาแล้วล่ะตอนนี้เครียด ยิ่งกลองเริ่มรัวใกล้ถึงวันที่สี่เข้ามาเรามาลอก ทำอะไรไม่ได้แล้วอ่ะวันที่สี่ถ้าก้าวไกลยังอยู่อ่ะคุณนึกสภาพสิ ใกล้ถึงวันที่สี่แล้วยังสลัดก้าวไกลออกไม่พ้น ก้าวไกลก็ไม่ยอมออก นะครับ ฉีก เอ็ม โอ ยู ก็แล้ว หลังจากส่งไม้ต่อให้กับเพื่อไทยก็ไม่เคยเรียกประชุมแปดพรรคร่วมเลย นะครับไม่เคยเลย แล้วนี่ใกล้จะโหวตรอบสามแล้วก็ไม่เคยเรียกแปดพรรคร่วมมาประชุมเลยสัญญาณมันชัดเจนมากๆผมกำลังจะบอกว่าสัญญาณมันชัดเจนมากๆที่คุณกำลังจะถีบก้าวไกลออกไปผมถามว่าเหตุการณ์เหล่านี้เป็นเรื่องจริงหรือไม่หรือผมคิดไปเอง เรียกแปดพรรคร่วมมาประชุมในฐานะจะร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลยังไม่มีเลยหลังจากส่งไม้ต่อ เออ แล้วคุณก็เดินหน้านะครับทอดสะพานให้ ฝั่งขั้วอำนาจอนุรักษ์นิยม มาจัดตั้งมาเติมเต็มเสียงที่ขาดได้ได้สามร้อยเจ็ดสิบหกถามว่าจริงไหมล่ะ ก็จริง คุณยืมปาก ประชารัฐรวมไทยสร้างชาติภูมิใจไทย มาถีบก้าวไกลออกไปเป็นฝ่ายค้านจริงไม่จริงก็จริง และสิ่งต่างๆเหล่านี้ประชาชนก็เห็น ถามว่าวันนี้เนี่ย นะครับ อดิศรก็บอกว่าเฮ้ย ก้าวไกลคือปัญหาแล้วล่ะ ก้าวไกลคือปัญหาแล้วล่ะ ก้าวไกลคือภาระแล้วล่ะ แล้วถามว่าวันนี้ผมถามทุกคนนะครับ ว่าก้าวไกลคือภาระไหม ก้าวไกลคือปัญหาไหมครับ เออ ก้าวไกลคือภาระไหมคือปัญหาไหม วันนี้แม้กระทั่งสวสมชายก็บอกว่าดูดินิด้าโพ สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ก็บอกว่าก้าวไกลทำตัวเองแท้ๆนิด้าโพเป็นของใครอะครับ ผมถามสวสมชายนิด้าโพคุณคุณไปดูที่มันเลือกข้างไหนไอ้นิด้าโพคุณอะ อะ มันเลือกข้างไหน นะครับ ก็บอกว่าวันนี้แน่นอนถ้าสื่อสัญญาณนั้นออกจากอดิศรซึ่งถ้าอดิศรเป็นตัวแทนเพื่อไทยแล้วก็ชิบหายบรรลัยเลยนะครับ ถ้าอดิศรสื่อออกมาอย่างนี้นะผ่านเพจของคุณศิโรตม์นะ ก็บอกว่าอดิศรบอกว่าก้าวไกลนี่คือภาระแล้วล่ะคือปัญหาแล้วแหละผมขอพูดย้อนอดิศรเลย อดิศรเลยครับตัวปัญหาแล้วครับ ไอ้พรรคที่จะตระบัดสัตย์ประชาชนนี่แหละครับคือปัญหาแล้วครับ ทีนี้คือพรรคไหนล่ะครับ ถ้าก้าวไกลคงไม่ใช่แน่ แต่แน่นอนมานั่งทะเลาะก็ไม่เอาแต่คุณต้องอย่าตะกะหลุดโลกแบบนี้นะครับ เพราะถ้าอดิศร ตะกะหลุดโลกแบบนี้คุณโดนถอนงอกนะครับ เพราะนั่นคือสิ่งที่คุณเล่ามาเนี่ย นะมาตีต่างว่าก้าวไกลเนี่ยคือภาระเนี่ยผมว่าคุณคือภาระของประเทศมากกว่านะ นะครับ และถ้าปีหกสองคุณเห็นไหมตัวอย่างมันมีอยู่ถ้าไม่ตระบัดสัตย์ประชาชนปรานี้ประเทศมันเดิน ไปข้างหน้าแล้ว นะครับ แต่วันนี้คุณเห็นไหม คนที่ตระบัดสัตย์เนี่ย ประชาชนรู้ว่าเป็นพรรคไหน ถ้าเกิดว่าไปจับมือกับอีกขั้วหนึ่งนะแต่ตอนนี้ยังไม่จับพูดไม่ได้ ยังพูดไม่ได้ แต่ภาษากายของคนบางคนชัดเจนมากๆครับอันนี้จุดไคลแม็กซ์ของวันนี้ครับ ภาษากายของ ประยุทธ์จันทร์โอชา ที่คัดค้านทุกวิถีทาง นะครับที่เป็นไม้เบื่อไม้เมากับคุณทักษิณ เออเอาสินะ เป็นไม้เบื่อไม้ยึดอำนาจน้องสาวเข้ามา แล้วกับพี่ชายเนี่ยก็เหม็นขี้หน้ากันมาสิบปีสิบกว่าปี ประยุทธ์เนี่ยเป็นไม้เบื่อไม้เมาเลยนะ คุณอย่าลืมว่าเก้าปีที่ผ่านมาเนี่ยถ้าพูดชื่อทักษิณให้ประยุทธ์ได้ยินเนี่ยโอ้โหปรอดแตกนะ ปรอดแตกนะครับ ผมถามว่าจริงไหมปรอดแตกจริงไหม งานไหนงานนั้นเป็นนายกมาเก้าปี ได้ยินชื่อทักษิณหลอกหลอนนอนไม่หลับ ผมถามว่า ประยุทธ์รู้สึกยังไงกับทักษิณคุณก็รู้อยู่ ถูกไหมแต่วันนี้ หลังวันที่สิบสี่ พฤษภาคม ประยุทธ์ยอมแพ้แบบราบคาบแต่ไม่ได้ประกาศออกสื่อ ว่าวันนี้อนาคตการเมืองของตัวเองเป็นอันต้องจบสิ้น เพราะฉะนั้นประยุทธ์ต้องทำเพื่อส่วนรวมของฝั่งตัวเอง ถูกไหม ก็ต้องถอยออกมา ล้างมือในอ่างทองคำอ่ะ เพราะรู้อยู่แล้วว่างานนี้ถ้าไม่มีเพื่อไทยฝั่งของตัวเองซึ่งฝั่งเป็นฝั่งอนุรักษ์นิยมสูญพันธุ์แน่ๆ เพราะผลการเลือกตั้งออกมาชัดเจนแน่ๆแน่ๆสูญพันธุ์แน่ๆ ไม่รอด มันเลยเป็นที่มาว่าทำไมประยุทธ์ต้อง ลาออกจากรวมไทยสร้างชาติเพื่อประกาศให้ทักษิณรู้ว่า ผมยอมแล้วนะผมไปต่อไม่ได้ คือพูดกันง่ายๆว่า เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ ถ้าประยุทธ์อยู่ทักษิณ ก็ต้องไป ถ้าประยุทธ์ถ้าประยุทธ์ไปทักษิณก็ต้องมา แน่นอนวันนี้ประยุทธ์ยอมหลีกทางให้ทักษิณกลับบ้าน และให้ฝั่งของตัวเองที่เป็นอนุรักษ์นิยมเป็นรัฐบาลต่อโดยการจับมือกับเพื่อไทย คุณเลยเห็นอากับกิริยาภาษากายของฝั่งสลิ่ม ของฝั่งนกหวีดกปปส ไม่มีปฏิกิริยาต่อต้านทักษิณที่กลับบ้านเลย และพีคสุดๆคุณดูนะ ที่เป็นไม้เบื่อไม้เมาของทักษิณมาสิบกว่าปี ก็คือประยุทธ์จันทร์โอชา มีอาการนิ่งเฉยและไม่ต่อต้าน ไม่ใช่เฉพาะประยุทธ์จันทร์โอชานะครับที่ไม่ต่อต้าน ลุงป้อมประวิตรวงษ์สุวรรณก็ไม่มีความคิดเห็นในเรื่องนี้ครับกลับก็กลับมา เห็นไหมครับ อากับกิริยาภาษากายของลุงตู่เงียบนิ่งเฉย คือคล้ายๆว่าเขาเขาจะมากูก็จะไป เพื่อให้พวกตัวเองจัดตั้งรัฐบาลได้เสียสละเพื่อส่วนรวมไม่ใช่เพื่อประเทศชาตินะไม่ได้เพื่อประชาชนนะเพื่อขั้วอำนาจของตัวเองที่คอยค้ำยันนายทุนอยู่ ที่คอยอุ้มชูนายทุนอยู่ เพราะถ้าขั้วอำนาจของตัวเองหมดอำนาจนายทุนก็จะชิบหายวายป่วงหมดถูกไหมอยู่กันไม่ได้เหมือนกัน ถ้าก้าวไกลขึ้นมาเป็นรัฐบาลแม่งนายทุนก็กระเจิดกระเจิง ถูกไหมอยู่กันมาจะสิบปีอยู่แล้วเสพสุขทั้งเงินทองทั้งอำนาจ วันนี้ คนที่จะจบปัญหาและหลีกทางมาให้ เพื่อไทยหรือคุณทักษิณกลับก็ต้องมีลุงตู่คนเดียวที่ต้องยอมถอยและล้างมือในอ่างทองคำพวกเราเลยสังเกตได้ครับกำลังจะโหวตอยู่ไม่กี่วันและ สองสาม วันแล้วนะสำหรับนายก รอบที่สาม โดยเป็นแคนดิเดตจากเพื่อไทยลุงตู่ยังเงียบกริบไม่มีแสดงอาการนักข่าวถามก็นะครับก็ไม่ยินดียินร้ายกับเรื่องที่เกิดขึ้นซึ่งนี่ไม่ไม่ใช่ character ของลุงตู่ ไม่ได้เป็น character ลุงตู่เลย นะครับ ปัญหานี่แหละครับคือสิ่งที่คุณสันติถามนี่แหละครับ สิงหา ใครคือนายกคุณรู้ไหม วันนี้สิงหาเนี่ย คือสี่สิงหาเนี่ย ถ้ายังสลัดก้าวไกลไม่ได้เศรษฐาจะไม่ได้เป็นนายกครับฟันธงล้านเปอร์เซ็นต์ ชัดไหมครับ โหวตเศรษฐารอบนี้ไม่ผ่านแน่นอนครับถ้ายังมีก้าวไกลครับ ยังไงก็ไม่ผ่านนะ สี่นี้ นายกชื่อเศรษฐาไม่แต่ถ้าสลัดนะครับ สลัดก้าวไกลทิ้ง แล้วดันอุ๊งอิ๊งเป็นนายก โดยเพื่อไทยเปิดโอกาสให้พรรคอันดับสามเป็นคนเสนอคุณอุ๊งอิ๊งนั่นก็คือภูมิใจไทยนั่นแหละเสนออุ๊งอิ๊งขึ้นมาเป็นแคนดิเดตนายกคนต่อไป หรือแม้กระทั่งสามารถคิดไปเลยเถิดได้เลยว่าเฮ้ยอาจจะเสนอประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นแคนดิเดตนายกแข่งกันก็ได้ ผมถึงบอกว่าวันที่สี่เนี่ยต้องนอกเหนือจากวันที่สามต้องรอตุลาการศาลรัฐธรรมนูญตีตีความรับหรือไม่รับไม่ใช่ตีความนะรับหรือไม่รับเรื่องที่ผู้ตรวจการแผ่นดินร้องนะจากที่ชาวบ้านเนี่ยเขาร้องไปว่าไอ้ญัตติซ้ำในสภาเนี่ยมันถือว่าเป็นญัตติหรือเปล่าเป็นปัญหานะครับ ซึ่งวันนี้ยังต้องรอวันที่สามอีกทีหนึ่งแต่ถ้า นะฮะในความคิดผม ถ้าวันที่สี่แล้วยังสลัดก้าวไกลไม่ได้ สุดท้าย โหวตคว่ำเศรษฐาแน่นอนฮะ จึงไม่ต้องห่วงแต่ผมกำลังมาอธิบาย ความให้ชัดเจนว่า ภาษากายของลุงตู่ทำไมเงียบนิ่งเฉย ทั้งที่จะต้องต่อต้านทุกวิถีทางและจะต้องนะครับ เตรียมตัวที่จะเอาเรื่องเอาราวคุณทักษิณมานะครับจัดการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอย่างนะครับ จริงจังขึงขังแต่กลับกลายอาการของลุงตู่เฉยๆเหมือนกับคุยกันมาแล้ว อาการของบิ๊กป้อมเฉยๆเหมือนกับเออกลับมาก็แล้วไงล่ะอะไรประมาณนั้น ถูกไหมล่ะ รวมทั้งบริวารรวมทั้งสนธิด้วยนี่เห็นไหม ศาสตราจารย์ของเสื้อเหลือง นะครับ รวมทั้งบรรดานกหวีดต่างๆสุเทพเทือกสุบรรณยังเงียบกริบเลย เออ เห็นไหมครับ
ขอขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารของเรานะครับ